ครับก็มาถึงหน้านี้แล้วก็ จะมีให้เลือกภาษาของ Windows นะครับ ตรงนี้ก็มีแต่ภาษาอังกฤษให้เลือกนะครับ Windows 7 ตรงนี้ให้เลือกเป็นภาษาไทยนะครับสำหรับประเทศไทย ไทย Thailand กด next ไปนะ กด install now ก็รอสักครู่นะครับ สำหรับแผ่นตัวนี้ก็มีให้เลือก Windows 7 นะครับ หลายเวอร์ชันเลย เราจะเลือกลง ที่ ปกติก็ Professional กับ Ultimate นะครับ เพราะว่า เป็นตัวที่ฟังก์ชันครบหน่อยนะครับ ผมเลือก Windows 7 Professional 64 บิตนะครับ 64 บิต Next ไปนะครับ นี่เป็นลิขสิทธิ์นะครับของ Windows กด I accept ก็ next มาเจอหน้านี้กด Custom หรือว่า Advanced นะครับ เลือกที่จะลง Windows เราในไดไหนนะครับ อันนี้ก็มีอยู่ทำได แบ่งเป็น partition ไว้3 partition นะครับ เราจะเลือกลงใน partition นี้นะครับ ขนาด 62 คลิกที่ Drive Option Advanced เลือก Delete ไปเลยนะครับ เราจะได้ไดรฟ์ที่ ว่างๆหนึ่งไดรฟ์ คลิก New นะครับ ตามจำนวนเลยครับ โอเค มันจะแบ่งของ System มาให้ 100 เมกนะครับ สำหรับ Windows 7 เลือก ที่ Partition 2 ตรงนี้กำหนดเป็น Primary หมดเลยนะครับ ไม่ได้ นะ จะ format ก่อนก็ได้ format เพื่อความมั่นใจ format เสร็จก็ next ไปนะครับ ตรงนี้รอนะครับ จนกว่าจะครบ 100% แล้วก็ install ต่างๆ ติดตั้งระบบต่างๆลงไปนะครับ ก็รอ ตามเวลานะครับ เครื่องแรงก็เร็ว เครื่องช้าก็ช้าหน่อยนะครับ ก็รอมาจนถึงแล้วนะครับ 99นะครับ ก็มันจะติดตั้งไปเรื่อยๆนะ ระบบของมัน ผมก็จะ รีบูต ครั้งนะครับ ตอนนี้ก็สตาร์ทเข้า Windows แล้วนะครับ Windows ที่เราติดตั้งลงไป เครื่องจะรีบูตอีกหนึ่งครั้งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการตั้งชื่อของ เครื่องเรานะครับ ก็ตั้งตามชื่อของ ที่อยากจะตั้งนะครับ ก็กด next ไปนะครับ ตรงนี้เป็นการตั้ง password ของ account ของเรานะครับ ก็ให้ไม่ต้องตั้งนะครับ next ไป ส่วนนี้ ในส่วนของ Windows แท้ ก็ให้ใส่ตาม Product Key เลยนะครับ ที่ติดมากับกล่อง ก็ ตรงนี้ติ๊กออกนะครับ มาส่วนนี้เป็นการ เช็คเรื่องความปลอดภัยนะครับ ตอนนี้ก็ให้คลิก ตัวบนสุดนะครับ แต่ถ้าคนที่ ใช้ของเถื่อนนะครับ เลือกตัวล่างนะครับ ไม่แนะนำครับไม่แนะนำนะครับ ตัวล่างนี้ เซตวันที่ ถูกต้องอยู่แล้วนะครับเซตเป็น UTC +7 นะครับ แบงกอกฮานอยจาการ์ตา วันที่ก็ตั้งปกตินะครับเน็กไป ครับ ตอนนี้ก็ เข้าสู่ Windows 7 ที่เราติดตั้งนะครับ เกือบจะสมบูรณ์ ครับรอก่อนนะครับ ก็เข้าสู่หน้าต่างของ Windows แล้วนะครับ การติดตั้ง สำหรับ Windows ก็แค่นี้นะครับ ที่เหลือเป็นการจัดการไดรเวอร์ แล้วก็ ภาษา แล้วก็โปรแกรมทั่วๆไปนะครับ แล้วแต่ คนถนัดนะครับ ว่าจะเซตอะไรก่อน สำหรับการติดตั้งก็ ขอจบการนำเสนอแค่นี้นะครับ ไว้ต่อคลิปหน้า ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ที่นี่นะครับ สวัสดีครับ